สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้พามาปลูกฟักทองนะครับนี่ ข้าได้คุ้มผายางแตงนะครับ บ่ได้มาปลูกใบข้าวบานใหญ่เติบแล้วนะครับนี่ ก็ปลูกได้คือเก่านะครับ พอดีลำต้นจังแข็งนะครับ หลาก หลากหลายนะครับนี่ ดึงได้เลยนะครับบ่ต้อง กด บ่ต้องกดข้างล่างนะครับ คือมัวดีแท้นี่ หลากนะครับนี่ กำลังหลายนะครับปลูกซ้ำนี้ นะครับ เกินมือปลูกแล้วนะครับ แต่ว่านี่ก็ต้นแข็งแรงนะครับ ต้นของเขาแข็งดีนะครับนี่ เพราะว่าเบี้ยเขา ต้นใหญ่เติบนะครับ ผมก็สิปลูกลักษณะเก่านะครับนี่ เปลี่ยน มา คุ้มผ้ายางนะครับรอบนี้ ป้องกันหญ้านะครับ เพราะว่าหน้าฝนนี่ ถ้าฝนตกบ่อยๆนี่หญ้าเกิดนะครับของผมดินมัน มีฝุ่นแล้วนะครับหญ้าเกิด ก็เลยคุ้มหญ้านะครับ ป้องกันหญ้าไว้เพราะว่าบ่บ่มีเวลามาเอาหญ้านะครับ เพราะว่าจักหน่อยนี่ก็สิใส่ข้างแตงกวานะครับแล้วก็ใส่ด่างเก็บหน่วย ย้านบ่มีเวลามาเอาหญ้านะครับก็เลยคุ้มผ้ายาง แปดข้องนะครับนี่ ว่าสิปลูกเก่า ผัดข้องนั้นผัดลืมข้าวนะครับปลูกบักแตงไปเลยนะครับลืมก็เลยได้แปดข้อนะครับ ผมสิทิมเครือไป จังซี่นะครับ ตัวนี้ก็ทิมเครือเขามาประสานกันนะครับ ตัวนี้เป็นร่องเดิน มันยาม ใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ย ยางเลาะฉีดยาพ่นยานะครับนี่ สิสะดวกนะครับ ผมก็สิเป็นการ จอบเอาคือเก่านะครับนี่สะดวกนะครับ หลักสูตรนี้สะดวกที่สุดแล้วครับนี่ แล้วก็เอาเบี้ยใส่เลยนะครับนี่ มีวิธีนี่แหละครับปลูกง่ายรวดเร็ว พามาปลูกบักอื้อนะครับวันนี้ ฝนตกแล้ว อากาศเขาก็ เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าดินพื้นดินเขาจะมีความเย็นนะครับ ความชุ่ม แต่ว่าก็ยังอยู่ในหน้าร้อนคือเก่านะครับ อากาศ อุณหภูมิก็ยัง สูงคือเก่านะครับ มื้อใดอากาศครึ้มนะครับ ฝนสิตกก็ เปลี่ยนอากาศนะครับ แต่ว่าสิไคกว่าช่วงเดือน มีนาเมษานะครับ เพราะว่าเขาสิมอไปทาง ฤดูฝนแล้วนะครับ ก็มา ปลูกเบิ่งนะครับ สิมีปัญหาก็คือถ้าพื้นที่ต่ำๆนะครับ น้ำขัง น้ำขัง ต้นฟักทองนะครับ เพราะว่าฟักทองนี่เขาจะเลื้อยเครือนะครับ เลื้อยเครือ ลงมาดินต่ำนะครับบัดนี้ถ้าเกิดว่าน้ำขังนะครับน้ำเขาสิมาขัง มาขังเครือ ไอ้เครือฟักทองนะครับ เขาสิเฮ็ดให้ เครือฟักทองแช่น้ำนะครับถ้าน้ำระบายบ่ได้บัดนี้ เครือของฟักทองจะออกดำๆนะครับ เป็นดำๆ จับตามเถาเนาะ เถาฟักทอง ตามเครือฟักทองนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้เปื่อยนะครับเฮ็ดให้เป็นเชื้อรานะครับถ้าน้ำขัง ถ้าตก แล้ว ประมาณ ครึ่งมื้อนะครับน้ำ น้ำไปสามารถระบายออกได้ก็บ่มีปัญหานะครับ ถ้าน้ำขังนะครับ มันสิมีปัญหาช่วง ออกดอกนะครับ แล้วก็ช่วงเป็นหน่วยนะครับ ช่วงออกดอกนี่ก็เฮ็ดให้ผสมดอกบ่ติดนะครับ ถ้าเป็นหน่วยนะครับหน่วยใหญ่ สี่ห้าโลนะครับ ขึ้นไปก็ เฮ็ดให้หน่วยเน่าได้นะครับ เพราะว่าถ้าหน่วยฟักทองแช่น้ำนี่หน่วยเขาสิเน่านะครับ ต้องหาพื้นที่ที่ระบายน้ำได้นะครับ จั่งสิบ่มีปัญหานะครับ หรือว่ายกแปลงสูงๆนะครับ เดี๋ยวผมสิ ปลูก เดี๋ยวสิจับให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิปลูกให้เบิ่งจัก หน่อยหนึ่งนะครับ <laughs> เพื่อสิบ่ได้ เป็นการเสียเวลาของ เอฟ ซี เขามาติดตามรับชมนะครับ ให้ตากล้องลูกชายเป็นคนถ่ายคือเก่านะครับ สิเว้น เว้นหูหนึ่งนะครับ นี่เป็นวิธีที่ง่ายสุดๆเลยครับนี่ ถ้าปลูก ถ้ากล้าเบี้ยนะครับ ใส่ไม้จอบเอานะครับ เดี๋ยวเอาซ้ำนี้ก่อน ไป ปลูกให้เบิ่ง ครับ นี่ก็ถอดออกมาเลยครับ ใส่ลูกเอามาแกะ แล้วก็กดลงไปเลยครับ ถ่ายไกลๆมา อ๋อ ลูกชายไกลๆโหลดบ่ต้องอันนี้เออ ลูกชายข้างหลังพอ ให้มันเห็นตาพอใจ บ่ต้องเข้ามาใกล้ เรื่องสิบอกวิธีปลูก เวลาปลูกนี่ก็ กดดินนะครับให้มันถมตรงนี้เลยนะครับนี่บ่ต้องจงไว้นะครับเพราะว่าถ้าโดนแดดนี่ดินตัวนี้มันสิแห้งนะครับ พอดินตัวนี้มันสิแห้งเร็ว ให้บีบกดกดเสียเลยนะครับนี่กดแบบนี้ ถมถมเบาดำๆเลยนะครับนี่ ปลูกปลูกแบบถูกต้องนะครับ บีบแบบนี้ครับ ถมเลยนะครับถมลำต้นเขาก็บ่เป็นหยังนะครับถมลำต้นก็ได้ ถมดินดำๆให้เสียเลยนะครับ ถมถมดินตรงนี้นี่ให้เสียเลยนะครับดินเก่าเขานี่ โอ้โค่นต้นไว้เลยบีบเข้ามาให้นะครับ ทานเลยนะครับ ใส่น้ำมาไกลๆ ครับกด ใส่น้ำเข้ามา บ่ต้องบ่ต้องย่านเขาไอ้ มีปัญหานะครับหม้องลำต้นเขานะ เอาดินกดมาใส่เลย รากของฟักทองนั่นออกมาได้เบิดนะครับ ถ้าต้นเขาแก่นะครับนี่ คล้ายๆว่ากาเบี้ยเพาะเบี้ยไว้บ่ได้ปลูกนะครับ เป็นเดือนนะครับ รากของฟักทองสิออกมาตามลำต้นนี้เลยนะครับนี่ ตามลำนี่แทงออกมาใหม่นะครับรากของเขา ลูกไทยไก่บ้านอันนี้ละ
มันเป็นหยัง
<laughs> ยานไก่พอเห็นอยู่บ่
เป็นอยู่
เห็นชัดดีบ่
แล้วแต่รายละเอียด
อันเด้อเอาอันไปยืนไปยืนทางคนแล้วก็ถ่ายไปสิเบิ่ง ถ่ายของยาวไปเลย ไอ้ยังหวาน บ้านเขาอ่ะ ปลูกแล้วแล้วนะครับนี่โอ้ยเนี่ยบ่เห็น <laughs> ตึบ
เห็นแต่ของ
เห็นแต่ของ นะครับปลูกแล้ว คุ้มผ้ายางป้องกันหญ้านะครับก็ ฝนนี่ก็ได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า เม็ดฝนนี่ถ้าเขาตกแห้งๆเขาโดนผ้ายางเขาก็จะไหลถิ่มไปเลยนะครับนี่ สิเฮ็ดให้ ตรงโคนต้นเขาบ่แฉะน้ำแห้งนะครับ แต่เมื่อใดฝนตกฝนตกแห้งนะครับก็บ่ต้องเปิดน้ำหยดใส่ ปุ๋ยนี่สิ ปล่อยตามน้ำหยดก็ได้นะครับหรือว่าสิใส่ระหว่างของต้นครับเพราะว่า นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่งนะครับก็ใส่เม็ดปุ๋ยลงนี้นะครับถ้าเป็นช่วงฟักทองต้นใหญ่นะครับต้น ช่วงไอ้ ลมเครือนะครับ ถ้าตอนหน่อย ช่วงบ่ทันลมเครือ ก่อนที่ถึงเดือนนี่ก็ปล่อยน้ำหยดก็ได้นะครับแต่ว่า ปล่อยปริมาณที่น้อยนะครับเพราะว่าน้ำหยดนี่เขาสิโดนต้นโดยตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยน้ำหยดนะครับปล่อยปุ๋ยน้ำหยด ถ้าน้ำหยดนี่ น้ำหยดปุ๋ยนะครับ ถ้าปุ๋ยนี่เขามาโดน ตรงโคนต้นนะครับนี่ ต้องปล่อยน้ำมาล้างอีกเทื่อนึงนะครับ จังสิแม่นนะครับ เพราะว่า ถ้าบ่ปล่อยน้ำมาล้างนี่หม้องโคนต้นเขาสิแสบนะครับ เพราะว่ารากของฟักทองนี่เขาสิไปได้ไกลนะครับบ่จำเป็นต้อง โดนโคนต้นนะครับ ถ้าสิใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ แนะนำว่าอย่ามาใส่รอบโคนต้นนะครับ ให้ใส่ไกลๆนะครับ ใส่ใส่ไกลๆ ประมาณส่ำนี้นะครับนี่ แต่ว่าต้นน้อยนี่ให้พ่นฮอร์โมนเอานะครับ สามารถย้อนเข้าเบิ่งนะครับ คลิปที่ผ่านมาของผมได้นะครับไอ้ ฟักทองต้นน้อยๆนะครับ วันนี้ก็มาพามาปลูก ฟักทองนะครับวันนี้ เพื่อ เอฟ ซี จะ ทดลองปลูกช่วงนี้นะครับ ก็ให้หาพื้นที่สูงๆนะครับ เพื่อว่ารองรับนะครับบ่รู้ว่า ฝนนี่เขาสิมาให้ช่วงใดนะครับ อาจสิเป็นช่วงที่ฟักทองล้มเครือนะครับ หรือว่าช่วงผสมดอกก็บ่รู้นะครับ เพราะว่า น้ำฝนกำหนดเองบ่ได้นะครับ ให้หาพื้นที่สูงๆรองรับไว้นะครับ จั่งสิบ่มีปัญหานะครับ เกิดว่า ฟักทองได้ผลนะครับ แต่ว่าผัดช่วงเป็นหน่วยนะครับน้ำมาท่วมนี่ก็ สามารถเฮ็ดให้ฟักทองชะงักนะครับ หรือว่าหน่วยเน่าได้นะครับก็เสียดายนะครับ คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนนะครับบ่รู้ว่าจะแนะนำอิหยังเพิ่มนะครับ เดี๋ยว ก็จั่งสิคอยแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ ถ้า ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับว่าท่านกดติดตามไว้ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพื่อผมมีคลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ เพื่อ ผมมีกำลังใจนะครับ ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม